พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางเรามีกำไลข้อมือค่ะ งานเพชรแล้วก็งานพลอย อยากจะมารีวิวให้แม่ๆรับชมกันค่ะ และต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ากำไลทั้ง 4 วงนี้ค่ะ หากใครได้เป็นเจ้าของนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าพลอยค่ะ เราจะใช้เป็นพลอยคัดมาจากเหมืองบ่อพลอยในจังหวัดจันทบุรี พลอยทุกเม็ดค่ะจะมีเนื้อที่สวย มีสีที่สม่ำเสมอ และการเจียระไนต่างๆค่ะ จะเจียระไนเป็นเหลี่ยมเป็นลูก มีขอบคมที่เท่าๆกันในทุกๆด้านเลยค่ะ และตัวเรือนนะคะ จะมาเป็นงานทองเหลืองชุบทองแท้แบบนี้เลยค่ะ สีจะเป็นสีทองอลาม สวยงามมากจริงๆ สามารถนำไปใส่แทนทองแท้เพชรแท้ได้อย่างมั่นใจเลยค่ะ และเพชรนะคะ ยังคงเป็นเพชรคัดพิเศษมาให้อีกด้วยค่ะ ซึ่งก็คือเพชรสวิตเพชรอันดับต้นๆในวงการจิวเวลรี่ไทยอีกด้วย และนี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือว่าพลอย จะมีความประกายอย่างสวยงาม เล่นแสงได้ดีมากจริงๆค่ะ เพราะว่าทางเราจะคัดมาให้เม็ดต่อเม็ดด้วยมือทุกชิ้น และกำไลวงแรกค่ะ จะมาเป็นกำไลเพชรไข่ปลา โดยทางเรานะคะ จะคัดเพชรมาให้เม็ดต่อเม็ด ฝังให้แบบจุใจเลยค่ะ และเพชรนะคะ ยังเป็นสัญลักษณ์แทนความมั่นคง ความแข็งแกร่ง และก็ความรักนิรันดร์อีกด้วย กำไลวงต่อมาค่ะ จะมาเป็นกำไลพลอยนพเก้า โดยเราจะเลือกพลอยมาให้เม็ดต่อเม็ดเลยนะคะ โดยพลอยนพเก้านะคะ เชื่อกันว่าเป็นอัญมณีที่จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล กำไลวงต่อมาค่ะ จะมาเป็นกำไลพลอยที่มาในโทนสีแดงอมน้ำตาล ซึ่งพลอยอันนี้นะคะ จะเรียกกันว่าพลอยโกเมนนั่นเองค่ะ และก็เชื่อกันอีกว่าพลอยโกเมนนี้นะคะ จะเป็นพลอยที่จะช่วยเสริมพลังงานในเรื่องของสุขภาพ และก็ช่วยดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยมาให้อีกด้วยค่ะ และกำไลวงสุดท้ายค่ะ จะมาเป็นกำไลพลอยในโทนสีชมพู มีความสวยหวานละมุนมากจริงๆค่ะ โดยพลอยทับทิมนี้นะคะ จะเป็นราชาแห่งอัญมณี และช่วยเสริมในด้านของอำนาจและบารมีได้อีกด้วยค่ะ หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับแอดมินของทางเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แอดมินของเราพร้อมให้คำแนะนำ และสินค้าของเรายังจัดส่งให้ฟรีทุกชิ้น พร้อมกับใบรับประกันให้อุ่นใจอีกด้วยค่ะ และยังแถมกล่องผ้ากำมะหยี่สีแดงสดให้อีกด้วยนะคะ ส่วนช่องทางการชำระเงิน สามารถชำระเงินปลายทางได้เลยค่ะ โดยไม่บวกเพิ่มให้อีกด้วยนะคะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอรีวิวเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันนะคะ หรือว่าใครอยากได้บริการอื่นๆเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย